เพื่อนๆคนไหนสนใจแท็บเล็ตกันบ้างไหมครับ ตอนนี้มี Infinix XPAD แท็บเล็ตสุดคุ้มนะครับ มี AI ช่วยด้วย เมมเยอะอีกต่างหาก แรมให้มา 8 ความจุ 256 เลย แน่นอนว่าลำโพงให้มา 4 ตัวเลยครับตัวนี้ ราคาเพียง 5,999 บาทเท่านั้นครับ หลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าแบรนด์เนี่ยขึ้นชื่อด้วยความคุ้มค่าก็คือ Infinix นั่นเอง ตอนนี้ Infinix ก็ได้เปิดตัวแท็บเล็ตนะครับเข้าสู่ตลาดกันบ้าง โดยจัดฟีเจอร์อะไรพื้นฐานมาให้จัดเต็มมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับการใส่ซิมในตัว มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้ ส่วนชิปประมวลผลที่เขาให้มาเป็น Helio G99 นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพไว้ใจได้เลย หน้าจอเนี่ยใหญ่ถึง 11 นิ้วเลย ความลื่นไหลของอัตรา refresh นะครับ 90 เฮิรตซ์ลำโพงจัดมาให้ 4 ตัว รองรับระบบเสียง DTS ด้วย และเห็นว่าตัวนี้สามารถถ่ายภาพและรองรับบันทึกวิดีโอ 2K เลย มาพร้อมกับตัวช่วย AI อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 496 กรัมเท่านั้น ถือว่าไม่หนักมากเลยครับ โดยตัวเครื่องข้างเนี่ยจะบางอยู่ที่ 7.58 มิลลิเมตรเท่านั้น สำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเห็นว่ารองรับการชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ 18 วัตต์เลย เป็นแบบพอร์ต Type C ด้วยนะ และหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็น IPS แบบ In-Cell LCD ความละเอียดเป็น Full HD Plus เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ที่เขาให้มาความจุจะอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าไม่น้อยไม่มากเกินไป และการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยเห็นว่าเขาเคลมมาให้ 2 ปีนะ ซึ่งแน่นอนว่าเวอร์ชัน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน14 นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ารอบนี้ Infinix จัดเต็มมากเลยครับ ราคาไม่ถึง 6,000 นะ ก็คือ 5,999 บาทนั่นเองครับ